ไข่มุกอันดา งามป่าทุ่งทะเล พื้นเพคนดี สีขุนเกาะกลาง โรงเรียนบ้านลิกี ยินดีนำเสนอ การแสดงที่จะถ่ายทอดให้เห็นถึงอัตลักษณ์ และวิถีชีวิตของผู้คนในเกาะกลาง จากอาชีพกรีดยางที่ธรรมดา สู่การสร้างคนดีของสังคม ในชื่อชุดการแสดงว่า เกาะกลางบ้านฉัน
ผมชื่อกร เป็นคนบ้านลิกี พ่อและแม่ของผมประกอบอาชีพกรีดยาง ทุกวันผมจะเห็นพ่อและแม่ตื่นตั้งแต่รุ่งเช้าเพื่อไปตัดยาง หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ส่งให้ผมได้เรียนหนังสือ และในวันนี้ก็เช่นกัน
เบาก่อนป้ากลับมาไปตัดยางแล้วนะ ลูกอย่าลืมปิดบ้านด้วยเนาะ
บ้าวตังตั้งไว้บนโต๊ะอย่าลืมเอาไปโรงเรียนด้วยเนาะ
ป้ากับหมาทำเพื่อลูกเนาะ ลูกต้องตั้งใจเรียน ให้ป้ากับหมาภูมิใจ หมาจะรอดูความสำเร็จของลูกนะ
ครับ บ่าวจะตั้งใจเรียนเพื่อป้ากับมะนะ เราจะต้องเอาปริญญาให้ป๊ากับมะให้ได้ เพื่อตอบแทนที่ท่านทั้งสองได้เหน็ดเหนื่อยเพื่อเรา
สิบปีผ่านไป
ชุดครุยที่นุ้ยได้ใส่ พร้อมใบปริญญาที่ถือ ทั้งช่อดอกไม้เต็มมือ ในวันจบการศึกษา วันที่แม่รอพอหวัง สมดังใจปรารถนา จนนุ้ยได้รับปริญญา ให้พ่อแม่มาชื่นใจ เสื้อสูทที่พ่อนั้นสวมลวมลวมแลดูแปลกตา ผ้าไหมที่แม่ใส่มา หนุ่ยไม่เคยเห็นที่ไหน รอยยิ้มพออิ่มใบหน้า แววตาของแม่อิ่มใจ วันนี้ที่หนุ่ยทำได้ หนุ่ยไม่เคยลืมเบื้องหลัง มือพ่อเธอมีดกรีดยาง ลุยสวนยางหัวชา แม่รีดยางส่งเรา ทั้งหนักเบาต้องทน ชุดครุยที่หนุ่ยได้ใส่ คือความภูมิใจนักหนา เช็ดเหงื่อปนด้วยน้ำตา ที่มันไหลมาตื้นตัน จะจดจำวันนี้ตราบชั่วชีวิตอีกวัน แล้วจะไม่ลืมวันวานที่พ่อแม่นั้นทุ่มใจ มือพ่อเธอมีดกรีดยาง ลุยสวนยางหัวชา แม่รีดยางส่งเรา ทั้งหนักเบาต้องทน
ชุดครุยที่นุยได้ใส่คือความภูมิใจนักหนา เช็ดเหงื่อปนด้วยน้ำตา ที่มันไหลมาตื้นตัน จะจดจำวันนี้ตราบชั่วชีวิตอีกวัน แล้วจะไม่ลืมวันวาน ที่พ่อแม่นั้นทุ่มใจ หนุ่ยจะไม่ลืมวันวาน ที่พ่อแม่นั้นทุ่มใจ ป้าครับมะครับ วันนี้ลูกทำสำเร็จแล้ว หลังจากนี้ป้ากับมะจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป เพราะลูกจะดูแลป้ากับมะเอง
ป้าภูมิใจในตัวลูกบ่าวมากเลย ลูกเก่งมากเลยนะ มาก็ภูมิใจมากเลย ที่ได้เห็นลูกประสบความสำเร็จ ในวันนี้มากับป้ารักลูกบ่าวมากๆนะ
ขอบคุณที่ทำให้ลูกประสบความสำเร็จ จนวันนี้นะครับ ผมรักป้ากับหมาที่สุดเลยครับ
มือพอเธอมีดกรีดยาง ลุยสวนยางหัวช้าง